เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับ เป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งจะมีผลเชื่อมโยงต่อเอ่อการเจริญเติบโตของพืช และก็ความเสียหายอันเกิดจากศัตรูพืชโดยเฉพาะในกลุ่มของโรคพืช จากการพยากรณ์คาดการณ์นะครับ ขณะนี้เนี่ยมีการก่อตัวของพายุ ถึงสองลูกใหญ่ๆ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ขึ้นไปทาง ไปทางเวียดนามไปทางจีนนะครับ นั่นหมายความว่า บ้านเราที่ได้รับเวลานี้เป็นอิทธิพลส่วนของพายุลูกนั้น ส่วนที่สองครับก็กำลังก่อตัวและกำลัง เปลี่ยนแปลงสภาพดินฟ้าอากาศในบ้านเรา ซึ่งก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลที่ในช่วงตั้งแต่ วันอาสาฬหะวันเข้าพรรษา แล้วก็ยาวไปจนถึงวันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ย ภาวะดังกล่าวจะทำให้ปริมาณฝนนั้นตกหนัก แล้วก็ตกต่อเนื่อง หลายท่านอาจจะได้ยินเรื่องของพายุฝนหรือฝนที่บอม หมายความว่าเป็นลักษณะของฝนที่อยู่กับที่ปริมาณฝนที่มาก ตกอยู่ตรงนั้น พื้นที่ตรงนั้น เวลานี้เนี่ยเกิดขึ้นมากในหลายๆจังหวัดนะครับ ตราดจันทบุรีเราก็สองร้อยกว่ามิลก็มี นี่คือลักษณะเขาเรียกว่าพายุบอมหรือฝนบอมลงมา ปริมาณฝนเช่นนี้ย่อมสร้าง ผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของไม้ผลของเรา เพราะว่าอะไร เพราะในดินเนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำ เมื่อในดินเต็มไปด้วยน้ำ ระบบรากขาดอากาศรากไม่ทำงาน การเจริญเติบโตของพืชก็จะไม่เกิดขึ้น นี่คือประเด็นที่เกี่ยวข้อง แล้วเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยจะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน ดังนั้น ในส่วนที่ผมเองอยากจะนำเอามาทบทวน เอามาย้ำเป็นความรู้ความเข้าใจก็คือในเรื่องของ กรณีที่เราวางแผนไว้ก็คือการ จัดการวางระบบป้องกันคือระบบระบายน้ำ การเปิดร่องสวนคือร่องใหญ่รอบสวน การเปิดร่องแปลงคือร่องที่อยู่ภายในแปลง ในบริเวณที่มีพื้นที่ น้ำขังหรืออาจจะไม่ขังแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ดินแฉะก็จะเป็นร่องที่แตกต่างกันคือร่องสวนเนี่ยมันก็จะกว้างถึงหนึ่งเมตรลึกหนึ่งเมตรหรือแล้วแต่ความสามารถแต่ในร่องแปลงก็คือกว้างสามสิบเซนลึกสามสิบเซนและยังไม่พอครับยังจะต้องมีร่องเล็กที่ลงมาจากต้นซึ่งเฉพาะต้นที่ป่วย นั่นก็คือร่องที่เป็นปากฉลาม ตรงนี้เนี่ยเป็นตัวที่จะสร้างระบบระบายน้ำส่วนหนึ่งเพื่อให้น้ำไหลลงพื้นที่ต่ำเมื่อน้ำไหลลงพื้นที่ต่ำระบบรากก็จะเต็มไปด้วยอากาศที่ไหลลงมาทดแทน ในขณะเดียวกัน เราก็จะต้องช่วยในการป้องกันโรคซึ่งวันนี้ เราอยากจะอธิบายให้เห็นนะครับว่าการป้องกันโรคนั้นเราใช้จุลินทรีย์เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเชื้อโรคอยู่ตรงไหนเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็อยู่ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเป็นกรณีสารเคมีนั้นก็เป็นเทคนิคครับถ้าเราพบรุนแรงเราถึงจะใช้แต่ถ้าในช่วงฤดูฝนตลอดนี้ประสิทธิภาพของสารเคมีก็จะลดลงเรามาติดตามกันต่อได้นะครับในสาระตรงนี้สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้ก็มาจากข้อสงสัยจากพี่น้องเกษตรกรได้ติดตามทางรายการวิทยุของเรานะครับในรายการเปิดความรู้คู่เกษตรกรในประเด็นที่ผมได้นำเสนอไปว่าในช่วงฤดูฝนในสภาวะที่ฝนตก ฟ้าปิดดินแฉะ นั่นหมายความว่าการขยายตัวคือการระบาดของเชื้อราซึ่งเป็นสาเหตุของโรคพืชโดยเฉพาะไฟทอปธอรานั้นจะ สามารถที่จะทวีความรุนแรงขึ้นขยายพันธุ์ได้เร็วขึ้นและก็แพร่กระจายไปได้เร็วขึ้นโดยไปกับน้ำทีนี้ประเด็นนั้นในสาระตรงนั้นเราได้ระบุไว้ส่วนหนึ่งว่าในช่วงฤดูฝนถ้าหากว่าเราจะใช้สารเคมีเราควรจะต้องใช้ในระยะใดในระยะที่เราพบการระบาดของเชื้อรุนแรงหมายความว่าเรามีการใช้สารเคมีในกลุ่มของเมทราซิลนะครับ ลงไปเพื่อลดปริมาณเชื้อก่อน เชื้อนั้นก็คือเชื้อสาเหตุของโรคพืช ซึ่งในการ ระบุตรงนี้เนี่ยเราอาจจะได้ทั้งไฟทอปธอราพิเทียมสโกโรเทียมแล้วก็ฟิวซาเรียม ทีนี้ประเด็นนั้นอยู่ตรงจุดว่าแล้วหลังจากนั้น หรือในต้นหรือในส่วนที่ยังไม่พบการระบาดเราก็แนะนำเชื้อไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานั้นเป็นเชื้อที่เป็นสิ่งมีชีวิตเป็นจุลินทรีย์ที่มีชีวิต เช่นเดียวกับเชื้อราไฟทอปธอราแต่สิ่งที่ต่างกันคือเชื้อราไฟทอปธอรานั้นเขาทำลายในส่วนของพืชแต่เชื้อ ไตรโคเดอร์มาจะไปควบคุมปริมาณเชื้อ ในกระบวนการควบคุมนั้นก็จะแบ่งเป็น สองสาม ส่วนอธิบายง่ายๆว่าเขาจะไปเจริญเติบโตแข่งขัน แล้วก็ยึดพื้นที่ หมายความว่าเขาจะเจริญเติบโต ครอบงำในส่วนของเชื้อไฟทอปธอราให้ลดลง ในขณะเดียวกันเขาก็จะสร้างสารบางชนิดนะครับจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปสร้างสารบางชนิดที่จะทำให้เชื้อราไฟทอปธอราไม่เกิดการขยายพันธุ์ในส่วนของการแข่งขันซึ่งกันและกันนั้นก็จะต้องดูว่าถ้ามีจุลินทรีย์มาก โรคพืชก็จะหมดไป ในสภาวะของความแข็งแรงทนทาน เชื้อไฟทอปธอราอยู่ได้ตรงไหนเชื้อไตรโคเดอร์มาก็อยู่ได้ตรงนั้นเพราะเขาเป็น จุลินทรีย์ในกลุ่มเดียวกันแต่ทำหน้าที่คนละอย่าง ดังนั้นเราจึงได้สรุปไว้ในประเด็นสาระว่าถ้าท่านพบการระบาดในต้น ท่านใช้สารเคมีลงไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นภายในเวลาประมาณเจ็ดวันเราก็ลงเชื้อไตรโคเดอร์มาต่อครับ ในส่วนของการลงตรงนี้เนี่ยเราจะอาจจะติดต่อกัน สองถึงสาม ครั้งคือต้นฤดูฝนกลางฤดูฝนแล้วก็ปลายฤดูฝน เพื่อที่จะให้ความดีหรือเชื้อตรงนี้เนี่ยขยายตัวให้มากขึ้นและจะเป็นการหยุดเชื้อไฟทอปธอราได้อย่างถาวร จากงานวิจัยหรืองานทดสอบที่เราทำอยู่ตลอดนะครับนั่นหมายความว่าแต่ละปีเนี่ยบริษัทแอปพลายเคมก็จะมีการเพาะตรวจสอบคุณสมบัติของเชื้อจำนวนสปอร์ จำนวนสปอร์นี่ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่ามันเป็นในลักษณะของปริมาณอีกส่วนหนึ่งคือความเข้มแข็งหรือความแข็งแรงของเชื้อ เคยอธิบายไว้ว่าท่านที่ไปซื้อเชื้อต่อกันมาเรื่อยๆหมายความว่าเอาเชื้อตัวนี้มาต่อเอาเชื้อตัวนี้มาต่อนั่นทำให้เชื้อนั้นอ่อนแอประสิทธิภาพต่ำและบางครั้งก็มีเชื้ออื่นปนปลอม เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไป เติมความดีลงไป นี่คือลักษณะของ ภาพรวมในการใช้ คือช่วงที่ผ่านมาผมก็ได้เน้นย้ำว่า สำหรับต้นที่ป่วยมีอาการหรือต้นที่เราพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็นโรคเราก็จะต้องมีการ จัดการ ในด้านของการจัดการที่จะให้ผลรวดเร็วนั้นเราก็จะต้องใช้สารเคมี ลงไปควบคุมเชื้อที่เป็นโรคพืชก่อน สารเคมีเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นทางระบบ ลำต้นหรือดินหรือใบก็แล้วแต่ ซึ่งเราก็พอจะแยกเป็นประเด็นได้ว่าถ้าในกรณีในดินเราก็จะใช้ในกลุ่มของเมทาลักซิล ถ้าเป็นในส่วนของลำต้นใต้ดิน เราก็จะมี สารเคมี ในการควบคุมได้ตรงจุดไม่ว่าจะเป็นฟอสเอสทิลอลูมิเนียมจะเป็นเมทาลักซิลจะเป็นในกรดฟอสฟอริกกรดฟอสโฟนิกหรือจะเป็นส่วนของโปรเทค เอ แอล ในด้านของลำต้นเราก็จะมีการควบคุมที่แผล ในด้านของภายในเราก็จะมีการ inject เข้าต้น และกรณีที่ใบเราก็ทำการพ่น ในประเด็นตรงนี้จะมีกลุ่มผลิตภัณฑ์อยู่กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่ายาเชื้อ คำว่ายาเชื้อนั้นหมายถึงจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ ถ้าเราจะพูดกันในลักษณะภาษาง่ายๆก็คือเชื้อราที่เป็นประโยชน์ อย่างเช่นราเขียว ประเด็นนั้นให้เข้าใจว่า ในลักษณะของเทคนิคการใช้ เมื่อมีต้นที่เจ็บป่วยมีเชื้อโรคมากเราก็ต้องใช้สารเคมีไปลดปริมาณเชื้อก่อนหลังจากนั้นเราจึงจะใช้จุลินทรีย์หรือใช้ กรณียาเชื้อลงไปเพื่อทำการควบคุม การควบคุมตรงนี้พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับ เป็นเรื่องของเอ่อความรู้เป็นเรื่องของวิชาการและเป็นเรื่องของเทคนิคการจัดการ ผมได้อธิบายไว้แล้วว่ากรณีของยาเชื้อเราราดลงไปในดิน เราราดในอัตราเข้มข้น เราเอาไปคลุกกับปุ๋ยอินทรีย์แล้วนำไปหว่าน หรือเรานำไปทาแผลหรือนำไปพ่นอันนั้นคือเรื่องของเทคนิคการใช้ แต่เราต้องมีความรู้ความเข้าใจอยู่ประเด็นหนึ่งครับว่า กรณีของเชื้อไตรโคเดอร์มาก็เป็นจุลินทรีย์เราเรียกว่าลาเขียวก็ได้ อันในภาษาเรา เพราะเวลาที่เขาเกิดเจริญเติบโตเขาจะเป็นสีเขียวแต่ให้เข้าใจว่าสีเขียวนั้นคือเส้นใยที่แก่แล้ว เส้นใยที่มีประสิทธิภาพคุณภาพจะเป็นเส้นใยสีขาว หลังจากที่เขามีเส้นใยเสร็จเขาก็จะสร้างสปอร์ สปอร์เหล่านั้น จะเป็นส่วนที่จะไปแตกตัวและไปขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ออกมาเป็นเส้นใยแล้วก็ไปเจริญเติบโตแข่งกับเชื้อราโรคพืชทีนี้ในประเด็นที่พี่น้องเกษตรกรอาจจะเห็นภาพในปัจจุบันหรือในสื่อโซเชียลมีมากมายครับมีเชื้อไตรโคเดอร์มาในรูปแบบนั้นในรูปแบบนี้ เราต้องเข้าใจนะครับ กรณีของไตรโคเดอร์มาที่จะนำมาผลิตขยาย จะอยู่ในรูปใดก็ตาม อย่างเช่น หัวเชื้อของท่านอาจารย์จีรเดชแจ่มสว่างก็จะอยู่ในรูปของน้ำ นั่นหมายความว่า เชื้ออยู่ในรูปของสปอร์อยู่ในสารละลายอยู่ในอุณหภูมิที่ทำให้เขาหยุดการเจริญเติบโตหรือพักตัว คำว่าพักตัวก็คือเขาไม่ตาย เขายังมีชีวิตและเขาก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างยาวนานในอุณหภูมิ ที่ห้อง ตู้เย็น สารละลายเหล่านั้นเป็นเสมือนกับสารที่เป็นอาหารให้กับเชื้อไตรโคเดอร์มาในรูปของสปอร์ หรือในรูปใดก็ตามแต่เขายังมีชีวิต ถ้าเป็นอีกรูปหนึ่งก็คืออยู่ในรูปของสปอร์แห้งอย่างเช่นไตรซานของบริษัทแอปพลายเคม หมายความว่าเอาสปอร์มาเก็บรักษาไว้ในสารละลายหรือในอาหารถ้าเป็นผง นะครับก็จะเป็นในรูปของไตรซาน จนกว่าเขาจะได้รับการกระตุ้นจาก การจัดการก็คือมีน้ำมีอากาศ มีความชื้นมีการแตกตัวเขาจึงจะเจริญเติบโตเพราะฉะนั้น ไตรโคเดอร์มาจะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้แค่เพียงสองลักษณะนี้เท่านั้น ส่วนกรณีที่ท่านไปได้รับข่าวสารต่างๆได้รับข้อมูลต่างๆในรับจากผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นในลักษณะของสปอร์ก็แล้วแต่หรือเป็นเส้นใย ขอให้คิดให้ดีครับว่า เขาไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนให้เป็นความรู้เป็นความเข้าใจในด้านของวิทยาศาสตร์และในด้านของเอ่อการผลิตการขยายเชื้อ อุณหภูมิที่เขาทนได้ก็จริงก็คืออาจจะเกือบถึง สี่สิบ องศาแต่ ในเมื่อไม่มีสารอาหาร ไม่มีความชื้น ไม่มีตัวกระตุ้นคือออกซิเจนเขาก็ไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ นี่คือสิ่งที่อยากจะย้ำเพราะฉะนั้นในกรณีที่ท่านจะทำการผลิตขยายเชื้อเองจาก หัวเชื้อนะครับที่เป็นน้ำใสๆขาวๆอันนั้นเราก็ต้องนำหัวเชื้อบริสุทธิ์มาผลิตขยาย ถ้าเรา ไม่ต้องการผลิตขยายเราก็ไปที่ร้านชัยพฤกษ์ไปซื้อไตรซานคือไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นลักษณะของสปอร์แห้ง นี่เป็นเรื่องที่ผมต้องย้ำว่า เราพักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทอนิก อะโทนิกคือสาร เอ็น ซี พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่อัตรา สองถึงสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เป็นประจำ เพื่อผลของท่านจะได้โตไว ให้ผลดกรูปทรงดี อะโทนิกได้รับการไว้วางใจจากเกษตรกรมากว่า ห้าสิบ ปี บริษัทเจียไตจำกัด นำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมตินเคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ยต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้งจะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็วและสม่ำเสมอทั่วทั้งต้นอย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดีใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมตินผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดิน บริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำ ต้องปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่านเราฟังสาระกันต่อได้เลยครับจุลินทรีย์เหล่านี้ไปทำหน้าที่อย่างไรเมื่อเรานำไปกระตุ้นจากการให้น้ำจากการแตกตัวจากการขยายต่างๆเขาก็จะแตกตัวมาเป็นเส้นใยจากเส้นใยสีขาวก็เป็นเส้นใยสีเขียวแล้วก็สร้างสปอร์ใหม่สปอร์เหล่านั้นก็แตกตัวใหม่กลายเป็นเส้นใย การทำงานของกลุ่มเส้นใยเหล่านี้เขาไปควบคุมเชื้อ ไฟทอปธอร่าได้อย่างไร เขาก็จะไปสร้างเส้นใยครอบคลุม เชื้อไฟทอปธอร่านั่นคือส่วนหนึ่งคือไปแย่งพื้นที่ ส่วนที่สองเขาก็จะขับสารบางชนิด นะครับเป็นสารที่เป็นปฏิกิริยาลงไปแล้วก็จะทำให้เชื้อ ราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอร่าจะเป็นพิเทียมจะเป็นสเกโรเตียมหรือจะเป็นฟิวซาเรียมอันนี้ยืนยันจากท่านอาจารย์โจ้ท่านอาจารย์ทิติ บอกว่าเขาสามารถที่จะควบคุมฟิวซาเรียมได้ด้วย ก็จะทำการ สร้างสารบางชนิด ที่จะไปหยุดการขยายตัวหรือการเจริญเติบโตของเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช นั่นคือข้อที่สองส่วนที่สามครับเขาสามารถที่จะเจริญเติบโตได้ขยายพันธุ์ได้ในสภาพธรรมชาติ เพราะฉะนั้นในสภาวะที่ฝนตกชุกฟ้าปิดดินแฉะ สารเคมีย่อมมีประสิทธิภาพลดลงแต่เชื้อสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นผมจึงต้องนำเอาเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังให้เป็นความรู้เป็นความเข้าใจว่าเชื้อไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ในสภาวะร้อนในสภาวะแห้งแล้งในสภาวะที่ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ให้เข้าใจว่าที่ไหนมีโรคพืชเจริญเติบโตได้เชื้อไตรโคเดอร์มาก็จะไปเจริญเติบโตได้ในพื้นที่ตรงนั้น นี่คือสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจ สิ่งที่เราจะต้องเข้าใจต่อมาก็คือปริมาณเชื้อ ที่เป็นประโยชน์คือเชื้อไตรโคเดอร์มา จะต้องมีปริมาณที่มาก มีอัตราความเข้มข้นสูง จึงจะมีส่วนหรือมีผลต่อการไปควบคุม เชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืชได้ ถ้าในกรณีที่ท่าน นำเชื้อที่ไม่แข็งแรง คือเชื้อไตรโคเดอร์มาที่อ่อนแอ เขา ไปลงอยู่ในพื้นที่ที่มีโรคพืชบางครั้งมันก็จะไม่สามารถไปควบคุมโรคพืชได้แล้วอาจจะมีเชื้ออื่นปนแทรกซ้อนเข้ามา กรณีนี้หมายความหมายก็คือการต่อเชื้อ ถ้าเชื้อไม่แข็งแรงท่านเอาไปต่อเชื้อมันก็จะมีเชื้ออื่นปนปลอมเข้าไปและการควบคุมโรคพืชก็จะไม่ได้ผล ย้ำกันตรงนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับดังนั้น การต่อเชื้อจึงไม่ใช่วิธีการที่เราจะนำไป แต่เราจะต้องนำเชื้อที่บริสุทธิ์เชื้อที่เข้มข้นมาผลิตขยายแล้วใช้ให้หมด อย่างกรณีของการหุงข้าวการผลิตเชื้ออันนั้นก็คือส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าในอีกกรณีหนึ่งท่านต้องการขยายเชื้อไตรซานหรือไตรโคเดอร์มา ท่านก็เอาปุ๋ยหมักมากองนะครับกองเสร็จ ปุ๋ยหมักเหล่านั้นก็จะเป็นอาหารของจุลินทรีย์ท่านก็ทำการใช้ไตรซานละลายน้ำ แล้วก็ไปรด ไปลาดแล้วก็ให้ทั่วกองแล้วก็กลับกองวันรุ่งขึ้นเราก็กลับกองให้ได้รับอากาศในพื้นที่ร่มเงามีอากาศถ่ายเทเราก็ลดน้ำให้ความชื้น กรณีนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ตัวสปอร์แตกตัวเป็นเส้นใยเส้นใยก็จะเจริญอยู่บน ในส่วนของ กองปุ๋ยหมักที่ไม่ได้อบ ไม่มีการปิดไม่มีการอบนะครับถ้าถ้าอบก็จะตายหมด เราก็จะทำการคลุกเคล้าอยู่ประมาณสามวันหลังจากนั้นเราก็เอาส่วนของปุ๋ยหมักที่เราทำการขยายเชื้อนี้ไปใส่ในโคนทุเรียน นี่คือการขยายเชื้อที่ทำได้ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะเอาไปใส่แล้วไปหมักไปเก็บไว้ใส่กระสอบไว้บรรจุไว้ เชื้อเหล่านั้นไม่มีชีวิตครับไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นี่คือสิ่งที่ท่านต้องทราบ ประการต่อมาในเรื่องของการใช้ คือเรานำในส่วนของเชื้อเนี่ยมาใช้ ท่านจะใช้ก็ต้องใช้ให้หมดภายในเวลาตรงนั้น อย่างเช่นท่านเอาเอามาขยำน้ำก็ต้องใช้ให้หมดภายในหนึ่งชั่วโมง ท่าน นำเอาส่วนของเชื้อไปละลายน้ำพ่น ทาแผลหรือราดเราก็ต้องควรจะนำไปใช้ให้เร็วที่สุด และสิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องตัดสารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อราออกไปไม่นำมาใช้ ถ้าจะใช้เนี่ยเราต้องมีความรู้ในเอกสารของบริษัทแอปพลายเคมมีอยู่ขอได้นะครับในงานขาย ขอว่ามียาตัวไหนที่มีผล แต่ถ้าโดยทั่วไปแล้วเราแนะนำว่าไม่ใช้ซะ ไม่ว่าจะเป็น สารเคมีในการป้องกันกำจัดเชื้อราชนิดใด แต่ ถ้าเป็นในกลุ่มของธาตุอาหารกลุ่มสารกำจัดแมลงหรือในกลุ่มอื่นๆเราพอที่จะสามารถใช้ร่วมได้ นี่เป็นเทคนิคการใช้ที่อยากจะฝากไว้เป็นสาระความรู้ นี่เป็นการพิสูจน์ว่าในธรรมชาติสิ่งที่มีชีวิตเขาอยู่ได้เพราะฉะนั้นในกรณีการใช้เชิงป้องกันเราก็จะใช้ในอัตราต่ำ ใช้ปูพรมใช้ทั้งสวน แต่ถ้าในกรณีรักษาเราก็จะใช้ในอัตราเข้มข้น แล้วใช้เฉพาะจุดใช้ตรงตำแหน่งที่โรคพืชเขาอยู่เราก็จะใช้ตรงนี้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือประหยัด ประโยชน์และมีประสิทธิภาพนี่คือสาระความรู้ในเรื่องของการใช้เชื้อไตรโคเดอร์มาในเช้าวันนี้ครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ